สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ รากราคะ สุดยอดว่านมหาเสน่ห์ รากราคะ หรือว่านรากราคะ หรือว่านดอกทอง เป็นพืชตระกูลเดียวกับขิง ถือเป็นว่านโบราณหายาก และใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว โดยในประเทศไทยสามารถพบรากราคะได้ที่ภาคตะวันตกและภาคเหนือ เช่น ในจังหวัดกาญจนบุรี ตาก และลำปาง ลักษณะของรากราคะ รากราคะจะมีลำต้นใต้ดินเป็นเง่ากลม แตกแง่งเป็นไหลเล็ก ยาว ห้าถึงสิบ นิ้ว รากเป็นเส้นใหญ่สีน้ำตาล ไม่แตกรากฝอย ลำต้นประกอบด้วยกาบของก้านใบหลายกาบซ้อนกัน ถ้าเป็นตัวผู้ เนื้อในหัวจะมีสีเหลือง ส่วนตัวเมียจะเรียกอีกอย่างว่า ดินสอฤาษี ลักษณะต้นและใบจะไม่มีสีแดงเจือปน เมื่อหักหัวออกจะมีเนื้อสีขาว มีกลิ่นคาวจัดคล้ายอสุจิของคน ใบของรากราคะเป็นรูปหอกสีเขียวมีขนาดเล็ก เส้นกลางใบมีสีแดง ทางต้นสูงประมาณหนึ่งฟุต รากราคะ ดอกของรากราคะ จะออกในช่วงฤดูร้อนต่อเนื่องฤดูฝน ลักษณะคล้ายดอกกระเจียว มีสีขาวอมเหลือง แต่ไม่มีก้านดอก อยู่ติดกับพื้นดิน โดยแทงดอกขึ้นจากเง่าหลักที่อยู่ใต้ดิน ก่อนการงอกของใบ การปลูกรากราคะ รากราคะสามารถขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ และปลูกขึ้นในดินร่วนปนทราย ไม่ชอบน้ำท่วมขัง ดังนั้นลดน้ำได้แต่อย่าให้ดินแฉะเกินไป และควรวางไว้ให้ได้รับแสงแดดรำไรบ้างพอสมควร สรรพคุณของรากราคะ สำหรับสรรพคุณของรากราคะนั้น ตามตำราโบราณระบุว่า รากราคะ เป็นว่านที่ทำให้เกิดพลังทางเพศอย่างรุนแรง โดยเฉพาะผู้หญิง ถ้านำหัว ใบ หรือต้นรากราคะใส่โอ่งน้ำหรือบ่อน้ำ และทานเข้าไป จะมีความรู้สึกทางเพศรุนแรงมาก หรือเพียงแค่ปลูกไว้ แล้วได้กลิ่นดอกโชยมา ก็ชวนให้หลงไหลในโลกีได้แล้ว ดังนั้นจึงต้องมีการเด็ดดอกของรากราคะออกเสีย ในสมัยโบราณ ชายหนุ่มมักจะเสาะแสวงหารากราคะมาเก็บสะสมไว้ หุงกับน้ำมันจันทร์ใช้ทาตัว หรือบดรวมกับสีผึ้งไว้ทาปาก ในเวลาที่จะไปพบหญิงสาว เพราะเชื่อกันว่า หากหญิงใดได้กลิ่น หรือต่อคารมด้วย จะใจอ่อนคล้อยตามได้ง่าย แต่จะนิยมเก็บรากราคะก่อนที่ดอกจะบาน และนอกจากความเชื่อที่ว่ารากราคะจะช่วยเสริมพลังทางเพศแล้ว ยังมีความเชื่อที่ว่ารากราคะสามารถสร้างเมตตามหานิยมได้ด้วย หากปลูกไว้ที่บ้านจะเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือน ใครเห็นใครรัก หากปลูกไว้ที่ร้านค้า ก็จะทำให้มีลูกค้ามาอุดหนุนขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ทำมาหากินคล่อง ต้องนับว่ารากราคะเป็นสุดยอดว่านมหาเสน่ห์มหานิยมของแท้เลยทีเดียว แต่จะเชื่อหรือไม่ก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องรากราคะ สุดยอดว่านมหาเสน่ห์ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ